สุดยอดจริงๆผู้กำกับสาวมือทองคนนี้ สาวนอเธอคนนี้ไม่ธรรมดา นับว่าเป็นสุดยอดฝีมือจริงๆเธอคนนี้ จากเรื่องราวของ ไวรัลคลิปที่โด่งดังในช่วงข้ามคืน กล้ามากเก่งมากเก่งมากขอบใจ สาวนอคนนี้ไปยืนถือป้ายชูป้ายท่ามกลางผู้ประท้วง ใช่ไหมใช่ไหมถามก่อนใช่ใช่เราจำได้ขอบคุณมาก กล้ามากกล้ามากขอบใจ โอ้โห การชมเชยตบบ่าตบไหล่คือการให้รางวัล เช่นเดียวกับการเลี้ยงสุนัขอยู่ที่บ้านเวลาทำความดีความชอบต้องให้รางวัลด้วยการชมเชย มาวันนี้ชัดเจนแล้วว่า ฉากที่ผ่านมา ฉากขบวนเสด็จที่วิ่งรถเข้าไปหาผู้ชุมนุมประท้วง เป็นฝีมือของผู้กำกับสาวรายนี้แน่นอน สาวนอเธอช่างสุดยอดจริงๆเธอคนนี้ มางานนี้กลุ่มผู้ชุมนุมราษฎร ที่มาจากคณะราษฎรทั้งหลายพึงรู้ไว้เลยว่างานนี้เจอสุดยอดฝีมือแล้วอย่าประมาทเลยทีเดียว ฝีมือแบบนี้ต้องบอกว่าอำมหิตไม่ธรรมดาทีเดียว เดี๋ยวเราไปดูคลิปไวรัลนั้นก่อนนะครับว่า เก่งมากกล้ามากเก่งมากเก่งมากขอบใจ เป็นยังไงไปดูกันครับคลิปสั้นๆแป๊บเดียว
สุขพระเจริญ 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 สุขพระเจริญครับ
กำลังใจให้ขอบคุณมาก
ใช่ไหม
ใช่คนนี้
สุขพระเจริญครับ
คนเดียวถูกป้าย
กล้ามากกล้ามากเก่งมากเก่งมากกับใจ สุขพระเจริญครับ รักในหลวงมาก
ใจ
สุขพระเจริญ ใจมาก โอ้ยเป็นบุญของผมมากครับสุขพระเจริญ หาที่สุดไม่ได้
ก็ภูมิใจที่
โอ้ย กล้ามากขอบใจมาก สุขพระเจริญ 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 สุขพระเจริญ
นั่นคือคลิปที่ทำให้หลายคนต้องตกตะลึงในเมื่อเขาคนนั้น คนที่สำราญบานทรูดอยู่ในฮาเร็มที่เยอรมัน โผล่มาเมืองไทยแป๊บเดียวเปล่งวาจาไม่กี่คำ บรรดาสุนัขรับใช้พร้อมตายแทนได้เลยงานนี้ ไม่ธรรมดาทีเดียว แม้กับผู้กำกับรายนี้สงสัยคลิปริมสระฝีมือเธอแน่นอน ฮ่าฮ่าฮ่า เรื่องราวดังกล่าวเป็นที่ฮือฮาและเกรียวกราวในโลกออนไลน์ เมื่อมีคลิปไวรัลเผยแพร่ไปในโลกอินเทอร์เน็ต Facebook เพจของมิตรสหายท่านหนึ่ง โพสต์เป็น4บรรทัด บรรทัดแรกมีตัวคิว ซึ่งจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากสาวนอ สาวที่เติบโตที่หาดใหญ่เส้นทางชีวิตจบการศึกษาจาก ABAC แล้วผันชีวิตไปเป็นพนักงานต้อนรับ คอยเสิร์ฟน้ำเสิร์ฟอาหารเสิร์ฟกาแฟอยู่บนเครื่องบิน จับพลัดจับผลูไปเสิร์ฟคนที่ ใครก็รู้ว่าบ้ากามบนเครื่องบินเที่ยวพิเศษ เลยจับพลัดจับผลูมีบ้านหลังเล็กอยู่ที่ดอนเมือง หลังจากนั้นสาวคนนี้วาสนา เลยตกใส่ตีน กลายเป็นคนที่สูงศักดิ์ในวันนี้ อาชีพของเธอคือเดินไปเดินมาเดินยิ้ม เรียนแต่งหน้าเสริมสวย แหล่งพำนักถาวรอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์โรงแรมวอลเด็ก ณเมืองแอลเกลเบิร์ก อยู่ห่างจากผัวซึ่งอยู่ที่กามิสปาเกนแคเชนอยู่ในฮาเร็มที่แคว้นบาวาเรีย คิวคนนี้หรือนอคนนี้บอกว่า คนนี้ไปยืนถือป้ายชูป้ายท่ามกลางผู้ประท้วง มิสเตอร์เคบอกว่าใช่ไหมใช่ไหมถามก่อน คิวบอกว่าใช่ใช่เราจำได้ขอบคุณมากขอบคุณมาก โอ้กล้ามากกล้ามากเก่งมากขอบใจนะฮ่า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  แค่นี้ สุนัขก็จงรักภักดีแบบสุดชีวิตจิตใจมันตายแทนได้เลยล่ะคราวนี้ฮ่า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  ลงทุนถูกจังเว้ย สมศักดิ์เจียมธีรสกุลได้โพสต์เรื่องราวนี้แบบตรงไปตรงมาว่า วชิราลงกรณ์จำชายที่ถือรูปได้กล่าวว่าขอบใจมากกล้ามาก แสดงว่าการเคลื่อนไหวของนักเรียนนักศึกษาประชาชน ทุกขั้นตอนเป็นที่รับรู้ของเขาเป็นอย่างดี ข่าวจากคมชัดลึก รูปจากทิติวัฒน์ธนากรุณ และอีกหลายรูป นั่นคือสิ่งที่ สมศักดิ์เจียมธีรสกุลได้โพสต์เรื่องราวของเขา ดูสีหน้าท่าทางดูแล้วสงสัยมีอาการไม่ค่อยปกติ เพราะสีหน้าบ่งบอกถึงอาการอิดโรย ข่าวว่าเข้าโรงพยาบาลกรุงเทพเมื่อคืนวันก่อนตอนดึกคงเป็นเรื่องราวจริงเพราะวันนี้สื่อต่างประเทศรายงานเรื่องนี้กันเรียบร้อยแล้ว ทางด้านชายที่เป็นสุนัขรับใช้กระดิกหางไปมาพร้อมตายแทนเจ้าของบอกว่าผมจะเป็นลมครับพระองค์ท่านจำผมได้อ้าวตายละมึงงานนี้มึงได้ตายแทนเขาละงานนี้ ในเรื่องราวดังกล่าวมีคนมาแสดงความคิดเห็นกันมากมายอาทิเช่น มีคนบอกว่านอเป็นคนนัดแนะ setting ฉากพวกนี้ไม่ธรรมดาจริงๆ แต่จะทำให้สถานภาพดีขึ้นหรือแย่ลงคงมีแต่เวลาที่จะบอกได้ อีกท่านหนึ่งบอกว่าได้นิสัยแม่มาเยอะอ๋อสมัยแม่ไปงานศพอีโบพกระเบิด งานนั้นนั่นเอง ท่านต่อไปครับ ขบวนวันนั้นไม่ต้องวิเคราะห์อะไรเยอะแล้วนะเห็นกันชัดๆแบบนี้ <laughs> ฮ่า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 มึงโง่หรือฉลาดวะอีนอ ท่านต่อไปครับ แสดงว่าติดตามทุกฝีก้าวการชุมนุมได้ยินทุกข้อเรียกร้องแต่ทำเป็นเมินแล้วสนับสนุนอีกฝ่ายอย่างชัดเจน ส่วนพวกรักเจ้าเข้าไปเม้นทรงพระเจริญเป็นบุญบ้าบออะไรของมัน ไม่ตระหนักเลยว่ากำลังก่อวิกฤตให้หนักกว่าเดิม งานนี้สงสัยหลีกเลี่ยงไม่ได้แล้วจริงๆท่านต่อไปบอกว่า ชัดเจนแล้วน่าเป็นห่วงพวกทนายอานนท์จริงๆหลังจากนี้โดนอุ้มฆ่าโดนไอ้คอกแน่ จบข่าวแล้วครับปฏิรูปอะไรอย่าไปฝันอีกนาน งานนี้จงเตรียมพร้อม ท่านต่อไปครับ วลีเด็ด2020กล้ามากเก่งมากขอบใจ ท่านต่อไปครับ ปลอมกันทั้งตระกูล นุ้ยเป็นคนพูดเองว่าจำคนนี้ได้ที่ไปชูรูปท่ามกลางม็อบแสดงว่าตัวเองตามข่าวตลอดสินะแล้วเอาตัวเองไปฝ่าม็อบเพื่อจุดจุดจุด อ้าวผู้กำกับแสดงเองนี่ครับจะได้สมบทบาท ทำหน้าตกใจตุ้ยตกใจจ้า ท่านต่อไปครับ พฤติกรรมของผู้ชายที่ชี้นิ้วถามคือติดมาจากการชอบบงการสั่งการสั่งฆ่า ส่วนผู้หญิงข้างๆคอยชี้นำทำเสียงสนับสนุนแนะนำแวดแวดลำใหญ่จังนะมึง ท่านต่อไปครับถ้าเอากล้องเข้าไปใกล้ได้ขนาดนี้การมาอยู่ใต้รัฐธรรมนูญไม่น่ายากนะ ท่านต่อไปครับกล้ามากนะมึงไม่ชูรูปกูนายมันแน่มากแน่มาโดยตลอดฮ่าฮ่าฮ่า พี่ก็รู้พี่มันเลว อีกท่านหนึ่งครับโคตรคลั่งโคตรขำฮ่าฮ่าฮ่างานนี้ อย่างนี้แหละครับมนุษย์ที่เป็นฝุ่นใต้ตีน ท่านต่อไปครับ เพราะข้าคือความภาคภูมิใจในการเป็นฝุ่น เกิดมาเพื่อเป็นฝุ่นชีวิตนี้พอแล้ว ท่านต่อไปครับคลิปนี้จะโด่งดังในข้ามคืนภาพจะเด่นชัดขึ้นไปอีกไม่ต้องมีอะไรเคลือบแคลงกันอีกแล้วชัดๆกันไปเลยเปิดหน้าแล้วนะน้องๆหนูๆ ท่านต่อไปครับ จะมีใครเอาภาษากายของเสี่ยไปวิเคราะห์ไหม ที่อังกฤษเขาชอบวิเคราะห์ภาษากายของแฮร์รี่กับวินมาเมาส์มอย อยากรู้ในใจมีหวั่นไหวบ้างไหม ดูอาการเดินไปโซซัดโซเซแบบนี้บ่งบอกว่าสุขภาพ ใจมีปัญหานอนน้อย อาจจะทำงานหนักก็ได้ทำอะไรก็ไม่รู้ค่ำคืน ท่านต่อไปครับ ท่านคงไม่ได้ดูนะว่าถือรูปร9ไม่ใช่ร10หลงยุคแบบนี้ต้องเอามันไปกุดหัว ไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่าง ไม่ฉลาดเหมือนแม่ไม่น่าเลือกข้างเลยท่านเลือกข้างแล้วใช่ไหม ไม่ต่างจากที่แม่มึงเสด็จไปงานอีโบเลย ท่านต่อไปครับ ไม่ควรทำแบบนี้นะมันเหมือนหนุนหลังให้พวกข้างเจ้าออกมาคุกคามเด็กๆแบบเปิดเผย เรื่องราวจะยิ่งบานปลายไปกันใหญ่ ท่านต่อไปครับ เป็นข้อสรุปของคลิปนี้ได้เลย ราษฎรทั้งหลายพึงรู้เถิดว่าประเทศเหล่านี้มีกษัตริย์ตั้งตัวเป็นศัตรูกับประชาชน ชัดเจนแล้วงานนี้ว่าที่ผ่านมา ตลอดทุกเรื่องราวที่เกิดขึ้น กษัตริย์รับรู้มาโดยตลอดแล้ววันนี้กษัตริย์ตั้งตัวเป็นศัตรูกับประชาชนอย่างชัดเจน กรณีเรื่องของ ชายเอหรือนายเอ ได้ออกมาชูพระบรมฉายาลักษณ์รัชกาลที่ 9 ที่ม็อบปลดแอกเซ็นทรัลปิ่นเกล้าวันก่อน เป็นภาพดังกล่าว ผู้จัดการออนไลน์ได้รายงานข่าวนี้และเป็นต้นเหตุของคลิปไวรัลวันนี้ เพราะผู้กำกับสาวมือทองสาวนอเป็นคนที่ติดตามข่าวสารโซเชียลโดยตลอด ถึงขนาดจำหน้าจำตากันได้ ยกเว้นว่าจัดผู้แสดงเองหมายถึงรู้จักกับชายคนนี้แล้วก็จัดฉากจัดแสดงแล้วก็เอามาแสดงกันวันนี้อาจจะถึงขั้นนั้นก็เป็นไปได้ เพราะ สาวนออดีตเป็นแอร์โฮสเตสย่อมรู้จักชายมากหน้าหลายตาเป็นไปได้จริงๆ เพราะว่าไม่น่าง่ายที่จะจำเวลาเดินไปเดินมายามค่ำคืนว่าคนคนนั้นคือคนคนนี้ ยกเว้นนัดแนะไว้เรียบร้อยรู้จักกันมาล่วงหน้านี่เป็นข้อสังเกตของแอดมินโดยส่วนตัว ประเด็นที่สำคัญนับจากนี้กลุ่มผู้ชุมนุมทั้งหลายโปรดรับรู้ว่าณขณะนี้เขาคนนั้นยังไม่ยอมรับไม่ยอมเปลี่ยนแปลงท่าที เรื่องจะให้เขาปฏิรูปปรับปรุงตนเอง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการไปใช้ชีวิตอยู่ในต่างประเทศอย่างสุรุ่ยสุร่ายหมดเงินหมดทองไปมหาศาล แม้กระทั่งเรื่องของการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมส่วนตัวที่เสื่อมเสียเกียรติภูมิของประเทศชาติ แม้กระทั่งเรื่องของการคืนทรัพย์สินที่ไปโยกย้ายไปใช้ เอาไปใช้ในนามส่วนตัวเอาไปใส่ชื่อของตนเองให้กลับมาเป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดินเช่นเดิม แม้กระทั่งการเปลี่ยนกฎหมายที่ผ่านประชามติเห็นชอบของประชาชนทั้งประเทศแล้ว ทั้งหมดนี้จากนี้ไปเป็นเรื่องที่ยากยิ่งขึ้นที่พวกเราทั้งหลายต้องรับรู้ว่าต้องสุขุมรอบคอบ การเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารไปสู่ต่างประเทศและไปสู่ประชาชนแบบทั่วถึงทั่วหน้าเป็นสิ่งที่จำเป็น วันนี้กษัตริย์ประเทศนี้เลือกข้างแล้วว่าเขาไม่ยอมเปลี่ยนแปลง และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของ สุดยอดผู้กำกับสาวมือทองสาวนอ ไม่ธรรมดาเลยนะเธอ ต่อเรื่องราวดังกล่าวเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเชิญแสดงความคิดเห็นด้านล่าง แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่ง Channel เรื่องเล่าข่าวการเมืองออนไลน์สะท้อนความคิดเห็นชาวเน็ตไทยสู่คนไทยทั่วโลก ภารกิจในการกดไลค์กดแชร์ข้อมูลข่าวสารของฝ่ายประชาธิปไตย ในห้วงเวลาแห่งการสถาปนาประชาธิปไตยที่แท้จริงของประชาชนนี้ถือเป็นภารกิจที่สำคัญยิ่งทางประวัติศาสตร์การเมืองของคนไทยที่รักประชาธิปไตยทุกคน และสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการสนับสนุนให้ช่องข่าวเล็กๆแห่งนี้ยังคงฮือฮาและเกรียวกราวในโลกออนไลน์ได้ต่อไปนานๆสามารถสนับสนุนได้ด้วยการกดสมัครหรือกดจอยเริ่มต้นที่เดือนละ35 บาทขอบคุณมากครับสวัสดีครับ